น้ำพริกผัดหมูสูตรเร่งด่วนของแม่นะครับ
จะดูคุณยายนะคะว่าจะง่ายแบบไหนนะคะกินได้ทั้งวันนะคะเนี่ยคลุกข้าว
นี่ชูโรงเลยครับตัวนี้
ค่ะนี่นะคะ
เปรี้ยวๆหวานหวานนิดๆ
ค่ะค่ะ ค่ะ อร่อยแน่นอนนะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม เจอกันตอนเช้าอีกเช่นเคยนะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ อากาศเย็นๆนะคะ
อากาศเย็นๆกินอะไรร้อนๆ
ค่ะ ค่ะ
อยู่หน้าเตากันนะครับ
ค่ะ
<laughs> ถ้าอยู่หน้าเตาเนี่ยโอ้โหช่วงนี้นี่อุ่นเลยครับ
อุ่นค่ะท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะอากาศเย็นๆเดี๋ยวจะไม่สบายนะคะ
หรือ บางบ้านก็ ถ้าแบบนี้นะแม่สมัยก่อนนะผมกับพ่อกับย่าอะไรเงี้ย ผิงไฟกัน
อ๋อโอ้คุณยายอยู่บ้านนอกนะคะ
เพลิน
คุณยายอยู่สุพรรณพอหน้าหนาวอย่างนี้ แล้วก็เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็มีกองฟางนอนบนกองฟางเลยค่ะ
เออ
ไม่งั้นก็แม่ ของยายชอบปลูกมันเทศมันหัวแดงๆนะคะ
อ๋อ
ยกล่อง ไปขโมยจกออกมาแล้วก็มาเผากินตรงนั้นเลยนะคะ <laughs> ประจำค่ะสนุก
แต่สมัยก่อนนะแม่ ตอนเด็กๆอ่ะ ฟางเนี่ยนะ
ใช่
ไม่รู้สึกคันนะ
ไม่คันค่ะไม่คันแล้วก็หอมด้วยนะคะ
แล้วก็
สมัยก่อน
ตอนเราโตมาทำไมมันคัน
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อเราอาจจะปรับตัวเองก็ได้เพราะว่าเด็กๆเราก็ไม่รู้ละความสนุกอย่างเดียวก็คันไม่รู้จากร้อนจากหนาวจากคันแล้วค่ะ
ไม่รู้จากร้อนจากหนาวเนาะ
ขอให้
<laughs>
แต่ตอนเด็กๆทำอะไรมันก็มีความสุขนะคะแบบเราอยู่กันครอบครัวก็มีความสุขมีสนุกสนานไปนะคะไม่รู้จักคันหรอก ขอให้ได้เล่น
<laughs> คุณผู้ชมก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะครับ
<laughs> ค่ะ
ถ้านึกไปดีๆแล้วนะตอนเด็กทำไมไม่คัน
ค่ะ
ตอนโตมาทำไมรู้สึกคัน <laughs> มาครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับมีเมนูดีๆมานำเสนอคุณผู้ชมอีกแน่นอนครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรกินแม่
วันนี้คุณยายจะทำน้ำพริกผัดหมูนะคะแบบง่ายๆนะคะ
แบบง่าย
แบบง่ายๆเลยนะคะท่านผู้ชม
เอ้ามันมีแบบยากด้วยเหรอ
ค่ะอันนี้เราไม่ต้องตำเลยค่ะ เดี๋ยวจะดูคุณยายนะคะว่าจะง่ายแบบไหนนะคะเราไม่ต้องใช้ตำนะคะ
อ๋อครับ มีอะไรมั่งแม่
นี่ค่ะเครื่องปรุงของคุณยายก็จะมี กระเทียม1หัวคุณยายซอยไว้นะคะ หอมแดง2หัวนะคะคุณยายสับไปแล้วนะคะ
ครับ
น้ำตาลทราย1ช้อนชาน้ำปลา2ช้อนโต๊ะน้ำมะขาม2ช้อนโต๊ะนี่ค่ะพริกป่นของคุณยาย2ช้อนโต๊ะค่ะน้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะแล้วก็จะมีนี่ค่ะลูกโดด นิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันพืช2-3ช้อนโต๊ะนี่ค่ะหมูสับของคุณยาย
อืมมันมี
แล้วก็จะมี
เครื่องเคียง
เครื่องเคียงจะมีแตงกวามี กับถั่วพูนะคะ อยู่ในตู้เย็นของเรามีอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้วนะคะเรามา
อืม แล้วก็น้ำมะขามเปียกที่เราคั้นวันนั้นนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะนี่นะคะ นี่กันนะคะน่าทานนะคะ
อืม เปรี้ยวๆเลยนะครับ
ค่ะมาค่ะคุณยายเปิดเตากันเลยนะคะ
มา อุ่นแล้วครับ <laughs>
คุณยายใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ น้ำมันพืชนะคะ
อันนี้เหมือนเป็น สูตรแบบทางลัดหน่อย
ค่ะทางเราไม่ต้องไปตำไปโขกอะไรเลยนะคะง่ายๆเลยนะคะ
ครับ ปกติแม่ทำก็ยังมีตำมีโขกหน่อย
ใช่ใช่ค่ะมาค่ะ กระเทียม
กระเทียมครับผม
กระหอมนะคะ
ลงไปได้เลย
ลงได้เลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราเจียวให้หอมก่อนค่ะ
น้ำพริกผัดหมูใช่ไหม
ค่ะ ง่ายๆสูตรง่ายๆค่ะอร่อยอร่อยค่ะ อากาศเย็นๆอย่างนี้นะคะ กินน้ำพริกมั่ง
อืม
อร่อยนะคะ ตอนเช้า
อันเนี้ยเป็น พริกแห้งที่แม่เอาไปคั่วแล้ว
ๆคั่วเราเอามาปั่นนะคะอันนี้
อ๋อพริกแห้งคั่วแล้วก็มาปั่นนะครับ
ค่ะ ค่ะถ้าท่านผู้ชมชอบเผ็ดมากก็เอาเยอะได้นะคะอันนี้คุณลูกๆไม่มีใครทานเผ็ดนะคะก็เลยเอา2ช้อนโต๊ะพอ นี่นะคะกระเทียมกับหอมยายเริ่มหอมแล้วนะคะมาค่ะ ยายก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ
หมูคือพระเอกครับ
ค่ะนี่นะคะ ถ้าหมูสับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเลยนะคะชอบมากชอบน้อยนะคะถ้าเราผัดเยอะเราก็เอาเยอะหน่อย นี่คุณยายก็เยอะแล้วเนี่ยกินได้ทั้งวันนะคะเนี่ยคลุกข้าว <laughs> นี่ค่ะเราก็คั่วไปเลยค่ะพริกป่นของคุณยายใส่เลยค่ะ
<laughs> หมูเริ่มสุกก็ใส่พริกป่นเลยครับ
ค่ะ ค่ะน้ำตาลนะคะ
ปรุงรสได้เลยครับ
น้ำปลาค่ะนี่นะคะ
อืม
น้ำมะขามเปียกของคุณยาย
นี่ชูโรงเลยครับตัวนี้
ค่ะนี่นะคะ
มันก็จะออกเปรี้ยวๆหวาน
ค่ะค่ะ
หวานนิด
ค่ะ อย่างนี้เราไม่ต้องไปโขลกไปตำนะคะง่ายๆนี่ค่ะ
ๆอืม
อร่อยแน่นอนนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้เราก็จะได้กินเนื้อกระเทียมล้วนๆเลยนะคะไม่ต้องตำ
อืม
นี่ค่ะ ตบท้ายด้วย ลูกโดดของคุณยายนะคะ
นี่ถ้าอยากกัดนี่ก็จัดไปครับ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายเลยค่ะน้ำมะนาว1ช้อน โต๊ะนี่นะคะ
โอ้กลิ่นครับคุณผู้ชม
เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ
ฉุนมากครับ
นี่ค่ะปิดแก๊สแล้วนะคะนี่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับผม ดูสีสันน้ำพริกนี่โอ้โห น่าอร่อยนะแม่
<laughs>
ดูความเข้มข้นนะครับคุณผู้ชมดูตามภาพเลยนะครับ ลงจานกันเลยครับ
ใส่ถ้วยกันเลยนะคะ
โอ้วันนี้ลงถ้วยนะครับ
<laughs>
หอม น้ำมะขามเปียกด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วยังไม่พอยัดมะนาวไปอีกช้อนโต๊ะหนึ่งนะครับ
ค่ะเขาก็จะได้ หอมๆเลยนะคะ เดี๋ยวคุณยายเอาให้หมดเลยนี่เนื้อกระเทียมนะคะ
เนี่ยเสียดายของครับ
<laughs> นี่ค่ะ
หอมมากเลยครับคุณผู้ชม แล้ววันนี้กินกับ ถั่วพูนะครับ ถั่วพูนี่ถ้าใครชอบนี่ถ้าอ่อนๆนี่โอ้โหอย่างเหมาะเลยครับ
นี่นะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะน้ำพริกของคุณยาย
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ น้ำพริกผัดหมูสูตรเร่งด่วนของแม่นะครับ พร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
มาค่ะ ยายขอชิมเปล่าๆก่อนนะคะ
ผัดเร็วขนาดนี้นึกถึงนะแม่ผัดกะเพรา
อ๋อ
ทำเร็วพอกันเลยครับแต่ได้น้ำพริกผัดหมูเลยนะครับ ยังไงครับ
อร่อยค่ะ หอม หอมกระเทียมกับหอมที่เราเจียวนะคะแล้วก็จะมีกลิ่นน้ำมะขามหน่อยๆนะคะ พริกเราก็จะไม่เผ็ดมากนะคะอร่อยพอดีเลยนะคะ
ความเปรี้ยวโดดไหมแม่
ความ เปรี้ยวไม่โดดนะคะเพราะว่าหอมมะนาวด้วย
อ๋อ
เพราะว่าเราเพิ่มมะนาวตอนที่เราจะเอาขึ้น นี่นะคะ
นี่เดี๋ยวกินกับถั่วพูนะครับ ดังกรอบเลยนะครับ เข้ากัน
ยอด
นี่ครับคุณผู้ชมดูสีสัน น้ำพริกผัดหมูของแม่นะครับนี่สูตรรวดเร็วด้วยนะครับ
อร่อยค่ะ สูตรง่ายๆนะคะแล้วก็อร่อยนะคะคลุกข้าวร้อนๆ
โอ้โห มาชิมกันเลยครับมาครับคุณผู้ชมน้ำพริกเผาเอ้ยไม่ใช่
น้ำพริกผัดหมู
น้ำพริกผัดหมู สูตรเร่งด่วน
อร่อยค่ะอร่อย หอม แล้วก็รสชาติจะพอดีเลย
กินกับแตงกวาไทยอร่อย
ใหญ่ชอบถั่วพู
ผมก็ชอบถั่วพูอ่ะ
ถั่วพูอ่อนๆ
ความเปรี้ยวพอดีพอดี แต่หอมหอมแดงกระเทียมเจียวเหลือเกิน
ใช่ แล้วก็ มีกลิ่น มีรสชาติของไอเนี่ยมะขามอ่ะเขาจะออก หวานแบบมะขามอ่ะอร่อย
มะขามเปียกนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ อร่อยค่ะ ถั่วพูอ่อน
โอ้โหอ่อนจริงเนี่ย
ๆ พอดี ตาไปตลาดก็เลย ตาซื้อมาให้ค่ะเขาบอกเขาเด็ดมาใหม่ๆเลยนะคะอ่อนๆเลยนะคะเนี่ย เป็นถั่วพู
โหแต่รสชาติแบบ มันจะมีเปรี้ยวด้วยนะครับคุณผู้ชมมีเปรี้ยวของน้ำมะขามเปียกแล้วใส่มะนาวเพิ่มไหมครับ
ค่ะ แล้วก็เผ็ดไม่มาก
กลมกล่อม
เผ็ดไม่มากเนาะพอดีพอดีถ้าใครอยากเผ็ดมากก็ลูกโดดเลยนะคะ อร่อย คลุกข้าวกินกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะท่านผู้ชม
แบบนี้จ้ำข้าวเหนียว
ใช่ใช่อร่อย
แต่น้ำพริกแนวนี้นี่ข้าวสวยก็เหมาะเลยนะครับคุณผู้ชม
คลุกข้าวเนาะคลุก
คลุกข้าวร้อนๆ
ค่ะ อร่อยมาก
แล้วบางคนแบบคลุกข้าวไปปุ๊บเขาเหยาะน้ำปลาไหม
นิดนึง อร่อย
หอมเลยครับ
ค่ะ
อร่อยหยุดชิมไม่ได้
<laughs> เคยแต่ตำน้ำพริกผัดนะคะแต่อันนี้ไม่ต้องตำเลยค่ะง่ายๆค่ะ ถ้าท่านผู้ชม รีบมากก็ หัวหอมหัวกระเทียมตำรวมกันเลยก็ได้นะคะเอามาผัดผัดผัดแล้วก็ผัดหมูเลยค่ะปรุงรสได้เลยง่ายๆวิธีเร่งด่วนเราเผื่อเรารีบนะคะท่านผู้ชมบางท่านบางทีก็ต้องรีบไปทำงานมั่งอะไรมั่งนะคะแต่ละหน้าที่จะไม่เหมือนกัน
ลองไปทำกันดูนะครับคุณผู้ชมส่วนนี้
ค่ะ
เร็ว
เร็วและอร่อยนะคะ
ง่าย อร่อยด้วยนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าเกิดว่าใครอยากนัวน้ำตาลก็ลองใส่น้ำตาลมะพร้าวได้
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เหมาะเหมือนกัน
ค่ะมีผักอะไรก็จิ้มไปเลยมีผักบุ้งมีอะไรอะไรตู้เย็นนั่นแหละค่ะเอามาจิ้มได้หมดคลุกข้าวคลุกข้าว วิธีรีบๆเวลารีบ
อร่อยดีนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกมาตลอดนะคะวันนี้น้ำพริกผัดหมูของยายแสนอร่อยนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ผมกับแม่จนจบนะครับเป็นการสนับสนุนช่องโดยตรงเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ